สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขอเป็นวิวนอกบ้านมั่ง เรากำลังจะไปทำงานกันค่ะ ที่ Nursing Home นะคะ สวัสดีลุงชา
สวัสดีค่ะ
ที่บ้านกับที่ทำงานห่างกันประมาณ 15 ถึง 20 นาทีประมาณนี้ คือถ้ารถไม่ติดนะ เดี๋ยวจะให้ดูภายใน Nursing Home แต่เขาไม่ให้ถ่ายนะ ดูก่อนว่าจะถ่ายได้มากแค่ไหน โอเค อันนี้คือสนามเทนนิส Indian Wells Tennis ที่ทั่วโลกมาตีกันนะเนี่ย ไฟแดงเยอะมาก
ขาย
ข้างหน้านี้เขาปลูกต้นหญ้าขายนะ ใหญ่มาก
ขายไปตามสนามฟุตบอล
ลุงบอกว่าเขาส่งไปตามสนามฟุตบอล ถึงแล้วสถานที่ทำงานของเรา ทุกครั้งที่มาหายายก็จะทำน้ำปั่นมาให้ยายด้วยค่ะ ของโปรดของยาย วันนี้ทำน้ำแตงกวาปั่นมาให้ยายค่ะ เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วแต่เรามีอะไรในตู้เย็นนะ ก็ทำให้แกกิน เพราะว่ายายผอมมากเลย ฮัลโหล เตรียมฮาโลวีน ข้างในเขามีจัดแต่งสวยนะ ลุงมาช่วยตลอดค่ะ
You want a picture of my leg?
ช่วยไหน มื้อแรกก็เป็นสลัด
There you go, Danny. Very special juice.
โอเค โอเค That's enough. ไม่หยุด <laughs> แล้วก็ go with this one.
How you doing, man?
Open.
Doing, doing.
Are you making it?
Yeah, I'm making it. We did two.
นี่อาหารจานที่สองก็คือปลา ใช้ส้อมป้อนยากมากเลย ยังง่ายหน่อยใช้ช้อน เสร็จแล้วก็หมด พุดดิ้งมาเป็นของหวาน
That was toasted just
โอเค อ่ะ กินหมดทุกอย่าง น้ำที่ปั่นมาให้ก็กินหมด เก่งมาก ป้อนเสร็จเรียบร้อยกลับได้ เสร็จเรียบร้อยงานวันนี้ก็แค่มาป้อนยายนะ แล้วลุงเขาก็ ช่วยคนในเนี้ยเท่าที่ช่วยได้ วันนี้ยังร้อนอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวเราไปกินอาหารร้านจีนกันค่ะ ร้านที่
ใหญ่ที่สุดในโลก
<laughs> ร้านที่ ไม่ล้นจานก็ไม่ใช่ร้านนี้ <laughs> ชอบมาก อร่อย แล้วก็ถูกด้วย โอเค ไปกันค่ะ เมื่อกี้ที่ทำงานของเราอยู่ที่ลากินต้านะคะ เรากำลังจะไปร้านอาหารจีนที่อินดิโอชื่อร้านเกาลูน รับรองว่าอร่อย เจอทางแยกเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย
อินเดีย
อินดิโอ ร้านอาหารนี้ ไม่หรูหราไม่ใหญ่โต ร้านแบบธรรมดาบ้านๆเป็นเหมือนห้องตึกแถว แต่อาหารถูกใจถ้าใครมากินก็ต้องบอกว่าถูกใจเนาะ
อืม
ราคาย่อมเยาด้วย กินได้2มื้อคือกินครึ่งหนึ่งแล้วก็เอากลับบ้านอีกครึ่งหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอ้ร้านนี้ไง แล้วเราจะเข้ายังไง ปิดไปหมดเลยอุ้ย เข้าได้ นึกว่าเข้าไม่ได้แล้วอดกินแล้ว โอเค ร้านนี้แหละ ร้านเล็กๆหนึ่งคูหา ไม่ค่อยมีคนมาเพราะว่าทำถนนเนาะน่าสงสารจัง ไม่ค่อยมีคนเลยฮะ ร้านเล็กๆ
Water for me, please.
Water <laughs> thank you.
Fried chicken. Steamed rice.
This one shrimp with vegetable.
You want to chili vegetable?
Yeah.
Steam my fried rice.
Fried rice. Thank you.
Thank you.
จานแรกมาก็เป็นซุปก่อนเลย
ร้อนจัด
อร่อย มากๆ
ร้อนจัดร้อนมาก
<laughs> ต้องค่อยๆกินร้อน ซุปหมดไปแล้ว
อย่างรวดเร็ว
ใช่แล้ว <laughs> เยอะมาก เยอะมากดูสิจ๊ะ ล้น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 บอกว่าล้นจานจริงๆ <laughs> ฮะ ดูสิเนี่ย มันเยอะจริงๆ สตาร์กินก่อนเลยลุง หิวอ่ะหิวอ่ะกินไป ไม่รู้จะตักตรงไหนก่อนนะ เพราะมันล้น
อร่อย
ผัดผักเขาผัดผักธรรมดานะแต่อร่อยอร่อย อืม ผักเขากรอบนะ กรอบอร่อย เต็มปากยังเคี้ยวไม่ได้
ร้อน
<laughs> ร้อนค่ะ คนจีนเนี่ยเขาผัดผักเขาจะใส่แป้งนะ แต่กรอบแล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากเลยอร่อยจริงๆ
อร่อยมาก
อืม อร่อยจริง กินต่อไม่ไหวแล้วค่ะ
เราไม่เอาซุป ถ้าเราไม่เอาซุปแล้วกรอบๆได้
<laughs> ต้องเอากล่องใส่กลับบ้านแล้ว ตกลงขนกลับบ้านค่ะ ทุกครั้งที่มากินต้องขนกลับบ้านนะ ได้อีกมื้อหนึ่งมื้อเย็นค่ะ อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านได้ ร้อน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  <laughs> อู้ยเยอะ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 
ร้อนนิดหน่อย
<laughs> ช่วยดูรถช่วยดูรถ โอเคค่ะ จะถึงบ้านเราแล้ว ฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย